สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้มาพบกับนุ้ยพาแซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นุ้ยพาแซ่บบ่ได้พามากินเด้อค่ะ มื้อนี้นุ้ยพามาเบิ่งต้นข้าวที่นุ้ยได้ดำไว้นะคะพี่น้อง ว่ามันจะงามบ่ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อค่ะนี่ กับฝนบ่ตกค่ะ ก็เลยได้สูบน้ำใส่เอาพี่น้องเฮาไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยค่ะ ยามมื้อแลงก็จะมีเสียงเขียด เสียงเขียดจะนาฮ้องแล้วค่ะพี่น้อง พุ้นนะ เขียวชอุ่มดีบ่พี่น้อง เขียวงามเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลานี่ประมาณ 5 โมงแลงเนี่ยค่ะ 5 โมงกว่าๆ เนี่ยแหละค่ะ มันตะเว็นแง่ตาอยู่ค่ะตอนนี้ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดูค่ะ งามบ่ค่ะ ก็มาฟังเสียงนกเสียงเขียดฮ้องเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อแลงจั่งซี้เนาะ เพื่อนๆ เคยเห็นบ่ค่ะ อันนี้หมากอีหยังคะนี่ อันอยู่บ้านนุ้ยสิเอิ้นหมากค้อมคือใดบุพี่น้อง แม่นบ่บุ นุ้ยเอิ้นถืกบ่บุ เนี่ย อันนี้จะเป็นอยู่ทุ่งนาเด้อค่ะ แบบมื้อนี้อยู่บรรยากาศทุ่งนาจ้า พี่น้องเห็นบรรยากาศทุ่งนาบ่ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยพาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนางามๆ กันเลย ฝนก็บ่ตกมาใส่เด้พี่น้อง แห้งเบิดเหรอ นี่จ้า บรรยากาศทุ่งนา พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงเด้อค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามแลงของเฮา เขียวชอุ่มดีบ่ค่ะ เนี่ย บรรยากาศทุ่งนา เสียงสูบน้ำแล้วค่ะพี่น้อง ฝนบ่ตกก็ได้สูบน้ำใส่เอา กำลังขึ้นงามนะพี่น้องกำลังขึ้นติเพิ่นเอิ้นฮะ เห็นไหม ถ้าบ่มีน้ำก็สิเป็นจั่งซี้แล้วนี่ก็สิเกิดอันหญ้าไปจั่งซี้แล้วพี่น้อง น้ำบ่มีก็สิมีหญ้าหลาย อันนี้ก็น้ำมีก็บ่ค่อยมีหญ้าค่ะ แต่ว่าโอ้ยผักบุ้งนี่หลาย สูบน้ำใส่ค่ะฝนบ่ตกมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมบรรยากาศงามๆกันค่ะ พามาชมบรรยากาศทุ่งนางามๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง